ก็จะมีบูธบูธของเซเว่นเนาะอ่ะไปชวนเันทุกคนเป็นแล้วไปเนาะบรรยากาศเดี๋ยวรวมทางด้านในเนาะโอ้โหคนนี่เป็นนาแน่หน่อยทุกคนบรรยากาศเต็มเลยทุกคน นเ,นดเดี๋ยวรอ,อ,อ,อเดี๋ยวกันเนาะจะมีอ่าสินค้าทดี๋ยวกคนเนะประเทศสวัสดีครับสมัยดีพี่น้องครับทางใตสวัสดีสวัสดีพี่น้องวงปลายเบอร์สุขทุกคนนะครับเนาะยินดีตอนรับถูกทานเข้าสู่ง YouTube ของบางโนน้อพี่น้องไมเนีกาโอ้โหบนุเพนน้อพี่น้องทังนคนรดงเมงแก่นน้อพี่น้อง แบบเห็นกับคิดทอดตอนมโนกเคยอ,อยู่เบียงเนาะเพียงเนาะเซิงว่าเมือนีเนาะถือว่าเป็นบ้านเปิดเนาะครับวันทีเตกันย่าเนาะครับเนาะเป็นมือเปิดเซเว่นใหม่เนาะถือว่าอยู่ก็เตะเศลาาโอ้โหคนต่างว่าคืกคืนขนาดนี้เนาะแบบเพราะว่าหลายๆล่ก้นกับใจจดเจจอเนาะพี่อน้อาอยากให้เซเว่นมาเปิดเนาะถือว่าเมือนีกัเป็น ทางทางทัมอิทน้อพี่้องทีแบบว่าเซเว่นอีเลเวนมาเปิดสาขาใหม่อยู่เวียงกันแบบว่าโอ้คนอยู่เวียงกันนี้ใครก็อยากไปส้มน้อพี่้องหรือว่าอยากไปใส่บริการน้องพาะว่าสินค้ามาแต่ประเทศไทยต้องบอกว่าอ่าสินค้าได้มาตรฐานน้อพี่้องในการคนลาากับนิยมใส่สินค้าอยู่แล้วเนาะคนเหลา่านิยมใส่สินค้าไทยอยู่แล้วเนาะซึ่งบาอ่าเห็นยังได้หลายอย่างน้อพี่ลองอยู่เซเว่นที่แบบว่ามัน คนกลางมาหลายๆอย่างเนาะสินค้าสินค้าแบบครบเครื่องนี่เนองที่แบบว่าอ่าหลายๆคนเคยไปทํางานอยู่ประเทศไทยที่ว่าเคยไปเที่ยวไทยเนาะพี่น้องก็จะเห็นแบบเขาเซเว่นเนาะก็จะเห็นทุกทุกชิ้งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะต้องบอกว่าโอ้โหดีใจขนาดเนาะซึ่วนบางคนเล่านี่ก็หลายๆคนเนาะพี่น้องกันใจจดใจจ่อเลยอย่างใครเสือเบลว่าเปิดเพราะว่าบอลูไปเคยไปอยู่เวียงจันทร์เนาะพี่น้องก็ยังแบบอ่าเห็นทหารมินิมิกซี่เนาะกับ เจมาธรรมดาเนาะแต่ว่าพอท่านเห็นเซเบนอันนี้ก็ต้องขอบคุณเนาะครับพี่น้องคลิปทั้งสองเบ้าข้ามผ้าเทียงเนาะเป็นในพไไิธายเดี๋ยววมโนจะฝากยิงไว้เนาะพี่น้องฝากยิงไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะเสริมมาเรับไปบุ้งไปส้มกันพี่น้องว่าเซเบนอยู่เล้าเนาะครับจะมีสินค้าหลายสไลด์เด็ก็คนเล้าจะอ่าไปใสบ่บริการไลฟ์ขนาดไลฟพี่นอ้องไปคร,รับไปครับไปส้มกันเนาะพี่น้องเนานะ ก่อนจะไปส่งคลิปพ,พี่น้องฝากเป็นกำลังใจเด้อครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกดซับสไคปรป์นะพี่น้องเพืเป็นกำลังใจในการอ่าเฮ็ดคลิปนะพี่น้องเนาะเด็ดที่สำคัญกับเบิ่งโฆษณาซอยเด้อครับพี่น้องพอได้มีรายได้จากการทำคลิปเนาะพี่น้องอย่าไปเบิร์กมือมกันนะครับว่าคนลาจะเยอะขนาดไหนเนาะครับไปติดตามดูกันนะครับะนะเรื่องจัดเป็นงานเปิดโตใหม่ไม่แน่เปิดโตใหม่แน่คนก็ให้ความสนใจหลายเพราะสมควรนะ ดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมน้ำกันเนาะว่าบรรยากาศเซเว่น <Seven S 1> จะเป็นจังใดนะเดี๋ยวคพิ่นจะเปิดให้เข้าไปแล้วทุกคนเปิดให้เข้าไปซื้อเครื่องต่างๆเนาะไปเดี๋ยวไปชมน้ำกัน <c oughs> บรรยากาศทุกคน,นจุดและที่ตั้งของเซเว่นทุกคน <c oughs> ก็จะมีข่าปันา้นน้ำมันบั้นโอ่งองทุกคนเนาะบ้านนองปนในสภาพรมวมก็จะเป็นประมาณนี้ <c oughs> นนจุดที่ตั้งของเซเว่น วเวาเปิดหนึ่งโมงนะแต่ปัจุบันเพิ่นเปิดไปแล้วทุกคนนะถือว่าเพิ่นเปิดก่อนกำหนดนะอาจจะเปิดสิบสองโมงเงนะลินจะพาทุกคนย่างส้มน้ำกันเนาะเพิ่นะจะเขียนว่าพิธนะีเปิด 7-Eleven สาขาทมิทยังเป็นทางการในมันพะหัตถีเจ็ดกันยานจะพาทุกคนย่างส้มน้ำกันเนาะบรรยากาศโดยรวมยูที่เซเว่นะประเทศลาวเป็นจังไหน อทุกคนให้มันบูธบูธอ่าขายเครื่องเนาะก็จะมีสินค้าของดัชมิลทุกคนเนาะและสินค้าของบริษัทต,ต,ต่างๆเนาะที่อ่ามาลงบูธในมื้อนี้นะทุกคน<ป> <Okay. S 2> ลูกค้ารักนี่แมนอันนั้นเลยทุกคนลูกค้ารักนี่แมนอัน,น้องนงักเรียนเนะาะตูนเหียนมาก,กับบจิษัทเดี๋ว่าโมงเข้ากานได้ดิเนะ่ะ กํยังกันนั้นอยู่เนาะยังยังยังนาแน,น่นเดีวยวทุกคนเนาะเราตามที่ทุกคนได้เห็นเลยมีโคคาโคล่าต่างๆจะมีบูธบูธของเซเว่นเนาะอ่ะไปชมแล้วกันทุกคนเปนเนยๆเนาะบรรยากาศโดยรว,วมทางด้านในเนาะโอ,โ,อโ,อโอ้คนนี่เป็นหน้าแน่นเลยทุกคนบรรยากาศ เต็ม <ไป S 1> เลยทุกคนขีบก็ไปดีค้านอันนี้ท<น>ุกคนเดี๋ยวรอเหมือนกันอนอก็<ๆ>จะมี<ๆ>สินค้าทุกคนเนะประเภทกระเล่มต่างๆเนาะแล้วกับเครื่องไส้ไปไปเครื่องไส้ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่กับเปลี่ยนของทางฝั่งไทยคือห้างทั่วไปทุกคนเนาะต่างแต่เราจะามาเบิ้งเรื่องของราคาทุกคนนะว่าเป็นจนังไดแต่ว่าคนนี่เป็นแน่นหนาแหงเนะมีกลุ่มเป้าติดออมอาคารทุกคนเดี๋ยวอาเบิ้งหมก็นจ้ผลิตภัณฑนะ์เนาะทางฝั่งไทย เป็นส่วนใหญ่ทุกคนเป็นส่วนใหญ่ต่อน่านี้ครต่อได้เลยต่อน่านี้ได้เลยทุกคนเนาะลูกค้าก็หลายแหงทุกคนหลายหลายเปิดไปเนาะเจ้าเนาะคือเราเปิดหนึ่งโมงเสนอมาว่าทันซะก็เปิดเลยเปิดเลยเอาทุกคนเนา้ยางเหล่าบึงเติมเนาะสภาพรวมเป็นอังไหนนักเงียนนี่มันหลายแหงทุกคนตอนนี้อ่ เล็กตาซอยทุกคนห้าสิบหกดว่าราคาค่อนข้างสูงทุกคนเนาะ้านอดินงก็ประมาณสี่สิบแปดพันเอาทีสิ่ค่าทีเฮางูราคาทุกคนเนาะงูราคา ประเภทเบียร์ก็สิบห้าเดี๋ยวคนป่องไงอยู่แก้วน้อยก็สิบสองถือว่าเรียนราคาก็ไล่เรียกกันนกคุณไล่เรียกกัน ตอนนี้เรากลับมาซื้อซื้อซื้อปดแล้วปวดแล้วออกไปจ่ายเงินอยู่หน้าคน์เตอร์เด้อโอยไม่ให้่อลโอ้ยบัว สตาร์ทกว่าหลายทุกคนสตาร์ทกว่าประมาณสิบแปดคนนปัจจุบันเนี่ยสินค้าแน่นแหงทุกคนอ้าบรรยาก,กาศก็ก็กได้ฟิลแบบเซเว่นประเทศไทยทุกคนเนะาะถามว่าอันมีอย่างแตกต่างบอกกับโบมีทุกคนเนาะแตกต่างก็กคือลูกค้าอ่า คนลาวหลายนเนาะเพียงจับกเปิดในประเทศลาวประมาณนั่นแหละอ่ามาซานซาสาขาที่มีในประเทศลาวทุกคนเนาะมื้อนี้เพื่อนก็จะมีโป้เนี่เนาะโป้สลองสาขาเนาะจะมีคาปูชินโน่ต่างๆทุกคนเนาะจากราคาสองหกนี่เหลือสิบเจ็ดแล้วขนมจีทนเนาะจากสิบห้าเหลือสิบสาม ฮอตดอกจาก19เหลือ16สาลาเปาจาก14เหลือ12ทุกคนเนะาะหลักๆก็แมนสีอย่างนะพี่รุตราคาในปัจจุบันนี้โอจับมือเลยครับจิ๊ดหาสิบสามอ๋อ,อโอ้บิ๊กเป๋าเนาะเม,มนูเย็นจะจิ๊ดหาเก้าทุกคนเนาะเมนูบิ๊กเป๋าจะจิ๊ดหาสิบสามอ้มอาไปเบิร์นั้นกัน ดูว่าเขก็คือเราคนสินแน่นป่านนี้ทุกคนดูว่าคนหลายงไงเนาะกําลังที่บอกคำเล้าไป,ไปเนาะบรรยาก,กาศก็คือทางฟังไทยแหละทุกคน ต่างแต่ว่าอยู่นี่จะเป็นสาขาที่มีแอร์ลาวจ้ะสิเออก็เลยอเออคือหากันแดนน้อยหนึ่งนะทุกคนนี่ต่างที่ทุกคนได้เห็นก็ขึ้นมาตอนแรงนี่คนจะหลายกว่านี้ทุกคนเนาะเนื่องจากตัวนี้มันมงเฮ็ดเวกแน่มงอ่าเข้าการแน่สินะแต่ท่านี้ก็ถือว่าแน่นหน,นึ่งเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางนอกก่อนสิทุกคนเนาะ ผมซู้สว่าคันหาเขาจะต่อคิวซื้อเครื่องเด่มน,นี่ก็สิโดนกับคนเนพราะว่าแตก,กเป็นหลายแห้งเลยนี่ให้ทุกคนเมนูเขาจะมีก็จะมีช็อกโกแลตซิกเนเจอร์มีช็อกโกแลตนีโอต่างต่างตามที่ทุกคนได้เห็นเลยราคาต่อตามนี้โอ้คนแน่นแห้งแหให้ทุกคน สินค้าทางด้านหน้าก็จะเป็นสินค้าจัดลดราคาทุกคนเนาะสินค้าจัดโปรยู่ข <c oughs> ้างนไม่เราอยังเงิ้ยตันี้ก็ได้เด้อ เดินสดีทุกคนหงสตาฟก็หลายคนแหงทุกคนอะพนักงานรออะไรเงินโบชิปไปคน รป,ประมาณน NO ี้เออเอาบอกคาขึ้นว่าพี่สิยังด่นทุกคนเ่าขนหาจะมาถ่าซื้อเครื่องนี่พี่สิยังด่นอยู่เอาเป็นว่าให้คนซื้อกันซ้ายเนาะบอกคามา่ทยนี่ทุกคนไดเป็นคนซ้ะเขาไม่าเขาจมาได้บมา ลอ,องเพิง,งพิพิธภัณฑ์ทางด้านนอกทุกคนมาทางด้านนอกเนาะลาเต้เดี๋ยวจมอมนี่เป็นสินค้าจากเชเวน,นเทุกคนที่ไหนเทสสินค้าเนะซีนตีทุกคนซีน แซ่บๆทุกคนแล้วก็นมเมจิออกมาสมิวก็มา <ๆ S 1> คือว่างานก็ค่อนข้างใหญ่ทุกคนเนาะค่อนข้างใหญ่ถ่ายทุกคนได้ดู้น้องจันคนก็หลายเนาะพนักงานก็หลายเ <ๆ S 2> นาะออากนัยน่ะจะเป็นอินดี้เลคคอร์ดทุกคนเนาะของอินดี้ เครื่องเสียงต่างๆเนาะเด็กทีมงานอินดี้ทุกคนเห็นไหมก็เป็นทีมงานคุณภาพทุกคนทมงานคุณภาพเด็กนี่ก็เป็นบุตรต่างๆเนาะลาเต้เอสโตคอนเกตมามา่าสปอนเซอร์และกคคาโคล่า ก็มีมาม่าสูตรเกาหลีทุกคนมีใหญ่เนาะสวัสดีได้ไหมเออหักบอเรียนยูไส้นี่เรียนยูสี่หางมาเดินจะเรียนมาอุดหนุนจะเรีนมาอุดหนุนนะจ๊ะบ่อแซบบ่อแซ่บแซบแซ่บแซบ้องเฮียน้องเดี๋ยวเรียนนี่มอหนึ่งหนึ่งคำเดียวตูรู้เฮียนมาปหมนี่ก็เฮียนใจมัวงเขาเยากหลับมเนาทุกคนเนาะบรรยากาศประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวพาทุกคน เดินทางต่อทุกคนเนะนี่พา,าไปแบบสมแบบด่วนๆเนาะงานด่วนถ่ายด่วนลงด่วนทุกคนได้เบิง่งอรุณคระเพ่ะก,นนกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเนะาะพามาเบิ่งซื่อๆว่าคนลาวเขามีการตอบสนองต่อการเปิดห้างใหม้เปิดห้างใหม่ของเซเว่ 10. นแนวใดเนาะก็ะจะเป็นประมาณนี้แหละ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฝากคำจะหาไปใส่เนาะฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเมื่ออื่นฝากคำน่าจะออนไลน์คลิปที่เส้นทางระหว่างไปทั้งงอนทุกคนเนาะเมื่ออื่นน่าจะออนไลน์เขตด,ดมมะคายเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเดนะ้เอ,อแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีทุกคนพี่น้องเอ้นคนหลายขนาดเนาะแบบว่าโอ้พนักงานเนาะครับพนักงานนักเรียนนักศึกษายัางแบบไปใส่บริการ คนกลางว่าหลายดีพี่น้องหลายดีพี่หลองแบบให้ก็ดีใจเนาะพี่น้องที่แบบว่ามีสินค้าที่ว่าหับตรงมั้งพี่น้องหับตรงมาจากประเทศไทยโดยตรงเนาะอันนี้ก็คือคือความมั่นใจเนาะพี่น้องในการที่แบบว่าการใส่สินค้าอะนะซึ่งว่าการที่เซเว่นว่าเปิดอยู่เนี่ยน้อพี่น้องมันจะเห็ุใดเออได้หลายอย่างเนสะดวกสบายขึ้นเนาะพี่น้องการสื่อสื่ออ่าสินค้าต่างๆอ่าที่แบบนํามาจากไทยเนาะก็จะเห็ุอะไรพ้นแบบ คนลาวแบบมั่นใจนะพี่น้องมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสินค้าที่นำม,มาจากประเทศไทยต้องเป็นสินค้าของไทยโดยตรงนะพี่น้องเพราะว่าวานันโนไปเห็นมีสองยูทูบนะพี่น้องของคนลาวคนหนึ่งเลยที่เป็นไปรีวิววา่าพงสุรสพี่น้องอยู่ประเทศลาวนี่มีเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่สไปประเทศไทยเนาะไปหาอยู่ประเทศไทยบ่มีวนันโนคิดว่าอาจจะเป็นของก๊อปปี้เนาะครับของก๊อปปี้มาจากเวียดน,นามหรือว่ามาจากจีนเนาะซึ่งมันมันกับ่อ่าบ่ปลอดภัยนะพี่น้องต่อคนบริโภคเนาะ แต่ว่าทำยิงเซเนแลพี่้องเซเบนอินเดียนิสตนี่ตรงมันใจเล้วพี่้อง่ากคล้องที่มากมาแต่อ่าประเทศไทยเป็นคล้องแท้่นาะครับเป็นคล้องแท้่ที่แบบได้มาตรฐานนี่แหละครับจะเห็นในคนเราเขานิยมการใส่สินค้าไทยเนาะซึ่ง่ามันใจเนาะพี่้องมันใจเลยมันใจเองในหลายอย่างเพราะว่าประเทศไทยทของ่างว่าเป็นอ่าคอบคุมแล้วครับต่อการแบบบริภโภคสินค้าที่ได้มา,านนตรฐานนะแต่ว่าไป ซื่อสินค้าที่บริหามาตรฐานหนึ่หรือว่าผลิตสินค้าที่บริหามาตรฐานก็มีการจับติดคูกอย่งประมาณนั้น้องพี่น้องมันก็เลยเหตุในข้นเดี๋ยวที่แบบว่าอย่างเหตุแบบเหตุความผิดน้องพี่น้องกับแบบบุคคาอานะซึ่งมาแบบนี้แหละจึงแบบเป็นใยนคนเลา่าเข้ามาในใจในการที่ว่าใส,ส่สินค้าไทยแลยก็บริหามาตรฐานแต่กับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์น้องพี่น้องน้องตอกว่าโอ้โหคึกคืนขนาดพี่น้องเลยแบบนักเรียนนักศึกษาน้องบบที่แบบว่าคือเจ้าบุคคลที่แบบว่าเออ มีสิบเอ็ดยู่ใน่เล่านะพี่น้องในการเขาไปใสบ่บริการแบบมอนอเฮนเนี่ยแบบโอส้สมมติบาบาลโนไปไปก็ต้องไปส้มเหมือนกันนนรนิดน้องเพราะว่ามันเป็นแบบสิอ่าครั้งแรกเนาะครับที่แบบว่ามาเปิดน,นะนะเพราะว่าคนเล่าแล้วแล้วคนนี่ครับโอ้พี่น้องแบบต้องแบบว่าอยากให้ซื้อแบบเมื่เปิดได้ไหมพี่น้องเพราะว่าม,มันนึ่งมากถ้าจะได้เบียรงานเนาะพี่น้องคนก็ได้เบียรงานท่ามนำเนาะเพราะว่าสาขาหนึ่งนี่ก็เปิดพนักงานเรือนคนเทวะเฮดเบียร์ดูหันนี่กันร้ายร้ายหล่อเย,อยู่เลยพี่น้องกิบบาเนาะ แผนกนั่นแผนกนี่เนาะแผนกจัดคองแผนกสร้างเนาะพี่น้องแผนกการตลาดเนาะมาร์เก็ตติ้งหรือว่าซื้อโฆษณาเนะนะครับกราฟิกดีไซเนอร์เนาะแผนกพูดล่าเนานมีมีงานที่น้ายขึ้นเนาะพี่น้องเซิงบารเดยอ่าทั้งเซเว่นอินเดเว่นเนาะเพิ่งในมะเปิดสาขาเนาะพี่น้องเนาะสนามเคนี้เนาะพี่น้องกันเจ้าพ่อเจ้าพ่อสุนีก็พี่น้องพอกันไม่ลิปหน้าเนาะแต่ว่าลิปนี้พิจารณาประกันได้ขอตรวจพอไฟเด้อพี่น้องเนี่ยนะ มนุษย์ก็ต้องขอบคุณคลิปต้นสบับปะรดครับเนาะจากสองเบาคข้มผ้าเทียนะพี่น้องอยาไปทำไปส่งคลิปตนสบับปะรดใด้ด้วยครับพี่น้องอยู่ใต้คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไปใตคอมเมนต์ให้พี่น้องไปเบิร์นไปส้มคลิปตนสบับปะรดได้ครับสาหรับที่นี่กับประมาณนี้ครับพี่น้องพอ,อกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีคุณค่ามาเบิ่งคลิปนี้ินนะครับพี่น้องพอกันใหม่คืนน้าสำหรัที่นี่สบายดีสวัสดีครับ